เพื่อนๆจ๋ายายแอดมากินน้ำพริกขี้กาอีกแล้วเด้อเนี่ย คือยายแอดอยากกินนะเพื่อนๆก็อย่าว่ายายแอดเด้อ อันนี้สิกินซ้ำๆเท่าใดก็บ่เบื่อเด้อเพื่อนๆคิดคิดคือยายแอดบ่ น้ำพริกแม่อันกับข้าวบ้านเฮาไงนี่ผัก กระเทียมดองยายแอดเป็นแล้วเด้อ เนี่ย เนี่ยเป็นแล้วจ้าเพื่อนๆ จับมือว่า แยกดอง ดองวันไหน วันเสาร์เนาะเออ ไอ้วันศุกร์ นี่ผักเสียนดอง ผักเสียนดองแยกกำลังสิเฮ็ดมื้อนี้จ้ะอันนี้ผักเสียนเด้อเพื่อนๆอันนี้ผักเสียน คือเฮาเฮ็ด กินผู้เดียวเนาะ อืม กินผู้เดียวแม่เพื่อนๆแอดก็เฮ็ดหาเนาะ เนี่ยยายแอดเฮ็ดงานนวดมันก็เฮ็ดของเจ้าของเนาะเนี่ยยายแอดย้ายมาเฮ็ดอยู่บ้านล่ะเพราะพ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยสบาย เฮ็ดมื้อนึงก็ ถ้าเฮ็ดสี่คนซุมื้อก็ ก็เงินกับพ่อใส่เลยเพื่อนๆสี่คนซุมื้อมันก็ได้หลายพันเนาะ สำหรับบ้านเฮาเนาะเงิน สองสามพันนี่ก็หลายเด้อเพื่อนๆเนาะสำหรับใส่ เราจะซื้อยายแอดสิมากินกับส้มผักเสียเอ้ยส้มกระเทียม แอดก็สิมาตำบักฮุงเนี่ย ฝานไว้เรียบร้อยได้เพื่อนๆมากินกับยายแอดเด้อยายแอดก็มาหุงข้าวแต่มื้อมื้อนี้ยายแอดกินข้าวเจ้าไปก่อน แล้วมื้ออื่นสิหุงข้าวเหนียวดอก จะเอาไปให้เพื่อนกินนำ นะจ๊ะ ยายแอดซื้อมามัน พริกมาจากอินเดียบ่ค่อยแพงจ้ะอันนี้ก็ประมาณ ประมาณสี่สิบบาทบ้านเฮาเนี่ยจ้ะมันมันปอนกว่าๆเนาะมันปอนกว่าๆปอนหนึ่งตอนนี้ก็บ่ทันบ่ได้ถึงสี่สิบจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แต่ก่อนได้ปอนหนึ่งอยู่พี่ก็ได้ตั้งหลายบาทบ้านเฮาเนาะหกสิบเจ็ดสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้ปอนหนึ่งก็ได้ประมาณสามสิบมื้อนี้สามสิบเก้าบาทจ้ะปอน ปอนจ้ะเงินปอนจ้ะอังกฤษใส่เงินปอนจ้ะ แต่ที่นี่ เงินปอนด์แพงก็ทั่วโลกเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แพงที่สุดจ้ะ ก็เบิ่งในธนาคารก็เด้อ ตอนว่ายายแอดเว้าผิดเนาะ ก็นี่ยายแอดสิมากินน้ำพริกอันนี้แล้วก็นี่ผักพระเอก แล้วก็ นี่ยายแอดมีบักกอกด้วยนี่ <laughs> ยายแอดซื้อบักกอกมาอันนี้หูหูว่ายายแอดซื้อมาเท่าไหร่วะแปดหน่วยที่ยายแอดบอกเคยบอกอ่ะเนาะ ไอ้ก็สิฝานเครื่องนึงน้อยนึงพอได้กินแหมเพื่อนๆก็บ่จำเป็นแย่ก็บ่เอาออกมากินเพราะว่านั่นมันก็แค่บักนาวกับเทียมไอ้นี่ก็แค่ ก็เฮาตำไทยเฮาก็แกะบักทั่วใส่ไปหน่อยนึงก็ก็เป็นตำไทยเนาะเพื่อนๆแต่ยายแอดบ่มีกุ้งยายแอดก็สิตำใส่ปลาแดกเนาะ เดี๋ยวยายแอดสิมาตำบักพริกให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อที่แอดขัวเนี่ย บักพริกนี่ยายแอดมักที่สุดเลย คือยายแอดกินมาตั้งแต่ยายแอดหูจักควมสิบเอ็ดสิบสอง ก็บ้านเฮามันก็กินแบบนี้เนาะ คือแบบ ขนาดห่อข้าวไปสวนนะยายแอดเคยแต่ก่อนห่อข้าวไปสวนนะเพื่อนๆไปหุงข้าวกับอันฟืนแล้วบัดที่นี่ก็เผาบักพริกนี่แหละก็เอามาตำๆใส่เกลือบีบหาเก็บอัน ใบสมลมไม่หยังก็กินมันก็แซ่บแหมเพื่อนๆแล้วก็เผาบักเผาบักเขือแหมเพื่อนๆเคยกินบ่ นั่นล่ะของแซ่บ แล้วเดี๋ยวนี้ก็พยายามสิกินแบบนั้นเด้อเพื่อนๆอนาคตอนาคตต่อไปอาจสิบ่มีไฟใส่เด้อเพื่อนๆ เพราะว่าบ้านเฮาว่าเดี๋ยวฝนตกน้ำท่วม อีหยังโอ้ยข่อยว่าที่เขาทำนายไว้สิผิดบ่ล่ะแต่อย่าว่าข่อยว่าหลายเด้อล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเบิ่งไว้เดี๋ยวมาเบิ่งอันยายแอดสิเฮ็ดแล้วเนาะแอดสิ สิเบิ่งให้เบิ่งเพื่อนๆอีกเที่ยเนาะแล้วๆค่อยเบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆจ้าแล้วเลยเด้อเนี่ย มีส้มผักจ้ะ ส้มตำจ้ะ นี่แจ่วบักพริกแต่ยายแอดก็แบ่งไว้จ้ะ เพราะว่าเฮาสิกินหมดเที่ยเดียวบ่ได้จ้ะคือมันหลาย เอาแบ่งไว้ตำไว้ กินมันหลังเนาะเอาใส่ตู้เย็นไว้ คือว่าถ้าเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ได้ หุงข้าวเหนียวแล้วก็ มากินกับนะเพื่อนๆจ้า เนาะ แซ่บๆเนาะเพื่อนๆ